สวัสดีครับ หลังจากนะครับคลิปที่แล้วเรามาแย่ไข่มดแดง แล้วปรากฏว่ามดแดงไม่ไข่มีแต่ไข่ฝากนะครับ วันนี้เราจะมาทำทดลองนะครับ บังเอิญนะครับบังเอิญเมื่อคืนนี้ ผีไปเข้าฝันบอกว่าถ้าอยากให้มดแดงไข่ ต้องให้มันกินหัวอาหารไก่ไข่ผมไปนึกดูแล้ว มันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเลยซื้อ วันนี้เลยไปซื้อหัวอาหารไก่ไข่มานะครับ ต่อไปเราจะมาทำคอนโดนะครับคอนโดให้เขาเข้าไปไข่นะครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมีกรวดนะครับกรวดใส่น้ำ นี่ครับ แล้วก็จะเรามาตัดนะครับตัดกรวดนะครับ นี่ครับตัดนี้เลย นี่ครับตัดอย่างนี้นะครับ อันนี้ทำคอนโดให้เขาเข้าไปไข่นะครับทำคอนโดให้เขาเข้าไปไข่นะครับ พอตัดเสร็จแล้วเราก็จะกลับทางนี้นะครับเปิดฝาเอานะครับ เปิดฝาปั๊บ กลับทางอย่างนี้เลยนะครับกลับทางให้เขาเข้าไปข้างในนะครับ อ่าเลย ตัวอย่างนี้ก็ที่ผมทำแล้วนะครับเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย พอตัดออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็กลับทางสวมเข้าไปอย่างนี้เลยครับสวมเข้าไปอย่างนี้เลย สวมเข้าไปอย่างนี้เลยแล้วก็ แล้วก็เจาะรูตรงนี้ด้วยนะครับเจาะรูตรงนี้ด้วย นี่ครับ เจาะรูตรงนี้ เจาะรูปั๊บ อันนี้เอาไม้เสียบนะเสียบเวลา ถอดจะได้ถอดง่ายๆนะครับ นี้เราจะทำมาการใส่อาหาร ก็คือหัวอาหารไก่ไข่นั่นเองครับ อาหารไก่ไข่เราซื้อมาแล้วนะครับอาหารไก่ไข่ใส่ลงไปอย่างนี้เลย ไก่ไข่ พร้อมปลานะครับปลาซิว ปลาซิวตากแห้งนะครับ เสริมอาหารให้เขาไป แล้วเราก็ใส่เข้าไปประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ครับ นี่นะครับ นะครับพอเราเสียบแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อืม ประมาณนี้ อืม ประมาณนี้ ต่อไปเราก็จะ นำเป็นห้อยให้เขากินนะครับนำไปห้อยให้เขากิน นี่ครับหลังจากเราทำเสร็จแล้วก็ จะประมาณนี้นะครับ เพราะตรงตรงคอนโดนะฮะเราก็หาที่คุม หาที่คุมให้เขาด้วยนะครับ แล้วตัวนี้ก็ ไอ้ที่น้ำให้เขากินก็จะมีไม้นะครับ ไม้เสียบสำหรับให้เขาลงมากินน้ำได้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ อืม มาดู นี่ครับช่วยกันลำเลียงปลานะครับ เนี่ย หามไต่เห็นเชือกไปนะครับ เนี่ย นี่แหละเขาว่าเล็กเพชรขี้หนู รวมกันเราอยู่ คิดว่าน่าจะได้ผลนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ มีทั้ง ลำเลียงหัวอาหารลำเลียงปลาขึ้นไปกินนะครับ ขึ้นไป อันนี้ในส่วนอาหารนะที่ตกบนพื้นนะครับที่ตกบนพื้น เราก็จะ ช่วยกันลงมาขนขึ้นไปครับ นี่ครับกำลังช่วยกันขนขึ้นไปครับ เล็กพริกขี้หนู นี่แหละทุกอย่างนะครับ ถึงจะตัวเล็กนิดเดียว แต่ช่วยกันก็มีพลังขึ้นมาเองนะครับนี่ครับ นี่ครับช่วยกันทยอยทยอยครับ ทยอยขนขึ้นไปนะครับ นะครับทยอยขนขึ้นไปครับ ขนขึ้นไปเรื่อยขนขึ้นไปเรื่อยนะครับ นะครับ คือ นี่แหละเขาว่า สามัคคีคือพลังของจริงนะครับนะครับ สามัคคีพลัง ผมคิดว่าน่าจะได้ผลนะครับ เพราะ เพราะใน หัวอาหารไก่ไข่นะมันมีโปรตีนพวกนี้อยู่แล้วครับฮอร์โมนไข่เพราะสำหรับ ทำให้ไก่ไข่ไข่อะไรครับ มดแดงกินก็น่าจะไข่นะครับ แล้วต่อไปเรามาอีกสิบห้าวันเราถึงมาดูกันครับว่า มดแดงจะไข่หรือเปล่าที่เราทดลองไปมันได้ผลหรือเปล่านะครับ มาติดตาม อี พี สองนะครับ มาติดตาม อี พี สองได้เลยครับ นะครับขนขึ้นไปบนต้นไม้กันเลยครับนู้น ไปที่ขึ้นถึงรังแล้วก็มีนะครับ ขึ้นถึงรังแล้วก็มี นี่ก็รังเขานะไอ้รังเล็กรังข้างล่าง รังข้างบนอีกเยอะแยะนะครับ